มาครับวันนี้มาเป็นน้อง Sinnia นะครับจากเจ้าเนที่เจ้าเนเลือกมาจากทีมหัดเล่นนะครับซึ่งทีมหัดเล่นเนี้ยตัวผมโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะ นักแข่งหน้าใหม่ๆแต่เล่นดีนะโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับมาเดี๋ยวมารอดูกันว่า Sinnia ที่เจ้าเนซันจิเลือกมาเนี่ยจะโชว์ฟอร์มโหดขนาดไหนนะครับ เราดูกันครับ จานเจนี่น่าจะเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ผมเปิดไมค์คุยด้วยนอกนั้นให้น้องเล่น อย่างสงบจานเจนี่พูดอย่างเดียวทีมหน้าใหม่เลยทีมน้องใหม่เลยหัดเล่นเนี่ยแต่ผู้เล่นนี่เล่นดีทุกคนนะเล่นดีหลายคนเลยดีกว่าง่ายๆครับแทบทุกคนเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ทีมหัดเล่นก็ลงทัวร์นาเมนต์ของต่างประเทศอยู่นะ ผมมานั่งดูอยู่วันก่อน ทำผลงานได้ไม่เร็วเหมือนกันครับ มีคนขอมาให้เป็น main killer บ้างเดี๋ยวหาให้นะครับพวก killer นะ เดี๋ยวเรื่อง killer เดี๋ยวผมหาให้ ต้องไปหาถามน้องหลายมันมีไม่กี่คนที่เล่นเป็น main killer ลุย
อุ้ย
นาโนไพเกิดแมทเทพด้วย
ตามดี ก็แย่
สี่อะไรป่ะไม่
โอ้โห
สอง
เนิร์ดด้วยครับ
เอาวะ เนิร์ดเลยวะ ไอ้เหี้ยดำแม่งโดดแรงนะเมื่อกี้ ไม่แย่นะถ้าหาปิดมุมใช้ไลท์ได้แล้วโดดเต้นกันหน่อยไม่ล้มไม่ทิ้งรอย30 วิป่ะ ไอ้ไม่ทิ้งรอย4 วิหรือ3 วิไม่ใช่30 วิก็นานเกินไอเวน นิ่งมันอะ โดนเนื้อเดินตีเหรอ เดี๋ยวจะเชื่อเรียบร้อย ถ้าไม่ใช่ขอบแมปแล้วโดนเนื้อเดินตีนี่โคตรแย่เลยนะผมบอกให้โคตรแย่โคตรจะแบบ โคตรจะแย่แทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะโดนเนื้อเดินตีอ่ะ ถ้าเขามาเล่นเซตปั่นๆแบบใส่แมงมุมมาอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องๆเมื่อก่อนเอามาเล่นกับผม เอาเนื้อมาเดินตีอ่ะบิงตีทิ้งแล้วก็เดินตี add-on เดินเร็ว แย่อย่างนี้แย่อย่างนี้แย่เกมนี้แย่แน่นอน โอ้โห
อือหือ
แย่แน่นอนอย่างนี้แย่แน่นอน
ต่อใกล้ด้วย
คือไอ้คนแรกไม่จูครับคนแรกมันทำไมมันเดินตีมันอยู่เหมือนยืนนิ่งหรือว่าอะไรเกมเตียง เกมทุเรศไปหมดเลยคนนี้ โอเคนะ
อันดีเพื่อน
จูก็โอเคหน่อยระหว่างนี้นะต้องจุกอ่ะ ต้องจุกทวงอ่ะ หน้าปล่อยแม่งไม่ต้องฮิวแม่งหรอกนะ
โอ้โห
มันไม่จุกกันเลยวะ แย่แน่นอนอย่างนี้แย่แน่นอน ต้องเปิดใจเปิดตัวเปิดใจเล่นเองนะหรือเปล่าแบบนี้ กับเสา เดี๋ยวนี้ต้องไปช่วยอีกไม่มีคนปั่น งานนี้ ต้องเล่นเองหาพื้นที่รอ ต้องเล่นเองเขาแบบนี้ เหมือนมีดึงออร่าใช่ป่ะ มีโอกาสมีดึงออร่านะเนี่ยใช่ผมป่ะ เพราะช็อตแรกที่
เจอเพื่อนแน่เลย
โดนไอ้ที่ Sinnia ช่วยคนนี้แล้วแม่งบิงใส่เพื่อนที่เครื่องปั่นฝั่งนู้นอ่ะ เหมือนมีดึงออร่าแล้วเพราะเราเห็น เพื่อนมี เฟิร์กคุมวงศา เล่นกับเนื้อต้องใช้ระยะครับ ต้องใช้ระยะเล่นกับมัน อาจจะต้องเนียนรอช่วยปะ ไม่วะ โอ้โหไอ้เหี้ยสองคนนั้นมีเวลาตั้งนานไม่ฮิว มันมีคนรอช่วยอยู่เฮ้ย ยังบอกแล้วทื่อออร่าไหม เข้าหัวไหมอย่างนี้ <laughs> หัวออร่าทั้งนั้นดูจากทรง
ห้าเครื่อง <laughs> โอ้โห
น่าจะออร่าทั้งนั้นเลยเนี่ย ทืบออร่า ช่วยออร่า9 วิ
ผมปั่นให้อยู่เพื่อน
ได้สองเครื่องว่ะ ผมว่ามีอ่ะออร่าช่วยออร่าทืบออร่าผมว่าแต่ทืบออร่าน่าจะมีมากเลยนะเมื่อกี้เห็นป่ะช็อตเขาทืบปุ๊บหันมาแล้ววิ่งก็ไม่หาตัวเลย ถ้ามึงจุกแต่นี้ตั้งแต่รอบแรกก็จบแล้วมึงไม่จุกไม่ยืนนี่เขาตีมึงโดนแขวนน่ะ เกมก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเพื่อนจุกเอาให้อยู่นะครับเนี่ย สวยสวย
เหมือนเฟสแรกมันฟรีอ่ะ โอเคอยู่ครับไม่แย่ไม่แย่รอบนี้มันไม่ยอมแก้ตัวให้นะ รอบนี้มันเล่นให้ครับมันแก้ตัวให้มันจุกนานนะเนี่ย เห็นว่าไอ้สองคนนั้นต้องมีคนเนียนไปช่วย ไอ้สองคนนั้นต้องมีคนเนียนไปช่วย ไม่ใช่น้องนี่ไปช่วยถ้าน้องนี่ไปช่วยเสียเวลาชิบหาย ไอ้สองคนนั้นต้องเนียนให้ได้ครับแล้วไปช่วยคนหนึ่ง แต่ถ้ากับการถ้าเจอล้มงานหยาบ แต่ถ้ามานี่สวยถ้ามานี่สวยนะผมบอกให้ ไม่มาวะถ้ามานี่สวยจัดเลยผมบอกให้ถ้ามานี่นะมันกรุ๊ปกันได้นะ นายน้องเล่นนะผมว่าน่าจะได้อยู่สองเครื่อง เมื่อกี้เพื่อนมันปั่นกันเยอะนะทางขวาเนี่ยแหละ อ๋อปั่นบ้านใหญ่กัน ขวา ไม่แย่ครับไม่แย่ ผมว่ามีทืบออนไลน์ถ้าน้องแอบแล้วโดนหัวทิ่ม เรารอดูกันตัดมาไหม เอา เข้าหัวดิ
อุ้ย
โอ้ย มีผมว่ามี
โห อย่างนี้ได้เหรอ น่ากลัวจัด
ผมว่ามีทืบออร่า 100% ครับ วิ่งยาวๆสวยโดดสวยไปเลยโดนเลย
ขโมยแล้วบ๊ายบาย
ไม่ทิ้งรอยด้วย ไม่ดีโอเค
ไม่ตาม ผมต้องไปดึงเพื่อนแน่เลย
เอา ไอ้นั่นไอ้นั่นอ๋ออีกคนนึงมันปั่นอยู่เหมือนกันครับ น้องต้องไปดึง ไอ้เหี้ยจุกทิ้งจนทิ้งแล้วก็ต้องไปดึง เดี๋ยวจะเชื่อ แต่ทืบออร่ามีร้อยครับ ไม่มีเหี้ยนี่โดน report แน่นอนนะผมบอกเลย กูมันปัก สวย อย่างนี้โอเคนะถ้าอย่างนี้โอเคนะครับ ทิ้งนี่ไว้เพื่อนโอเคให้เพื่อนมาฮิวกันแล้วก็ตัวเองมาปั่นบ้านใหญ่เครื่องเมื่อกี้เครื่องหนึ่งเยอะน่าจะทางขวา เฮ้ย
อุ้ยเอาดี โหดโหดโหด
มึงเล่นกันดีๆมึงก็เล่นได้แต่มึงไม่เล่นไอ้เวน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไม่ เครื่องเมื่อกี้ก็เยอะนะเครื่องที่เพื่อนปั่นทิ้งไว้อะเครื่องที่นี่มันปั่นอะ มันจะดื้อออร่าใส่วิ่งยาวๆ ต้องมีหนึ่งแผลตรงนี้ไอ้สัตว์คอยดูนะ
เฮ้ยรอดนะเนี่ย ไปเล่น
ถ้าเครื่องนี้ยังไม่เสร็จอ่ะ เหนื่อย แม่งก็จะโซนอ่ะตรงเนี้ย
แต่เราจุกให้เพื่อน
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
โอ้โห โล่งโล่ง
ก้อนหินต้นไม้เข้าไปก่อนนะวันนี้ สวน ไม่สวนว่ะ สวนก็ไม่โดนนะช็อตเนี้ย ไม่ทิ้งรอย เต้นกันหน่อยกับไลท์คอมโบ
เอาหลง
ของจริงตอนนี้ มันหารอยไม่เจอครับเพราะมันไม่ทิ้งรอย เพื่อนน่าจะเปิดอยู่ตัวเนี้ยวิ่งไปก็น่าจะเสร็จน่าจะถึง
เพื่อนเปิดประตูทันไหมเนี่ย
ต้องวิ่งมาตัวเลย ทันดูหลอดดิ เท่าไหร่80 ไม่ทันหรอ
เดี๋ยวเราเปิดต่อเพื่อนดีกว่า
ไอ้เฮียนี่ อย่าฮิวอีก ต้องเปิดแล้วฮิวไม่ได้แล้วเพื่อน สวยว่ะ
ไปครับ
ได้อยู่ มันเหนื่อยที่เพื่อนไม่เล่นตอนแรกอ่ะอีกเกมหนึ่งนะอีกเกมหนึ่ง
โอ้ยผมคิดว่าจะไม่รอดแล้ว
อีกเกมหนึ่งนะ
กดอีกตาหนึ่งใช่ไหมครับพี่เอก
อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งต่อเลยคอมโบไลท์กับเต้นกันหน่อยเมื่อกี้โหดนะทุกคนผมบอกให้ มีไลท์มีเต้นกันหน่อยเมื่อกี้มันหารอยไม่เจอครับมันก็หามันหาเดินน่าจะเดินหาอยู่ในแมสนั่นแหละ แต่มันหาไม่เจอเพราะคอมโบเบอร์เมื่อกี้ ถ้าเอาไปเล่นขำๆเล่นสนุกสนุกเอาโดดเงียบไปอีก perk หนึ่งอ่ะโอ้โหยังแม่งอย่างโหดผมบอกผมเคยเล่นอยู่นะเซนเนี้ยใครเคยลอง เคยต้องไปย้อนดูคลิปเอาอ่ะผมเล่นร้านเหล้ามั้ง กระโดดคอมโบ
ขอตัวชิวๆสบายๆโอ้โหเพื่อนเซตดาน
เงียบโดดเงียบแล้ว ก็หลอก เข้าตู้อ่ะโอ้โหมองเลย
ผีห่วงของซะด้วย ดึงแน่แล้วตอนนี้
ไมเคิลจับแทงปะ ไมเคิลจับแทงนี่โคตรเหนื่อยด่านต้นตีนเนี่ยโดนดูดพัง
เวดเกอร์
ไมเคิล ตัดกำลังก่อนตัดกำลังนี่ก่อน ฉีดเลยได้แล้วฉีดเลยแล้วดึง ไม่ฉีดจะเหนื่อยเอามีรูนว่ะ
บ้านใหญ่
ถ้าเป็นผมจะฉีดก่อนเลยอ่ะเอาตัวเองคือฉีดมาก็จุกได้อ่ะเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยผมไม่ได้ฉีดสเปรย์ด้วย
ต้องฉีดตั้งแต่แรกแล้วครับถ้าเป็นผมฉีดพอเล่นเลยถ้าฉีดแล้วคือมาเลย วิ่งเอารอบว่ะเป็นงานทุกคนแล้วก็กลับมาเล่นที่ไม้พับไปเลยพับอีกแผ่นหนึ่งไปเลยพับไปเลยแล้วกัน พี่อ่ะโดนถ้าโดนมาจบเลยฮะ เรียบร้อยเลยเฮ้ยยังว่ะ
กูแถบ
แต่ทูเลยไหม
โอ้โห
ทูเลย ต้องฉีดตั้งแต่จังหวะแรกถ้าฉีดจังหวะแรกผมว่าเล่นได้ยาวๆเลย ประตูไม่เปิดเปล่าโอ้โหถ้าประตูไม่เปิดนะหลุดต้องวาง
อุ้ย
ขาว
ขาวๆอ้อมก็สวิตช์
ฉีดก่อนฉีดก่อน ไม่ฉีดอีกว่ะ แล้วบอกผมฉีดก่อนอะหิวไม่หิวค่อยว่ากันฉีดก่อนพอถ้าเล่นถึงแล้วมันติดหนืดแล้วเล่นไม่ได้ทุกคนโคตรยาก มันวิ่งช้า ฉีดก่อนแล้วค่อยว่ากัน โทเทมรูนนี่ไง
อืม เป็นไฟ
ไปมาเกมนี้จะเหนือกว่าเกมเนิร์ดเมื่อกี้อีก
อุ้ยเพื่อนอีกคนนึงไม่ช่วยเหรอ
ดูเด็ดูแต่เจออะไรก็ไม่รู้
มาแล้ว
ต้องรอช่วยครับ โอเค ออกประตูนี้พุ่งมาใส่เลย ว่าแปลกๆว่าแปลกๆเอาจริงๆนะทุกคนผมว่าแปลกๆว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห เจอเลย
นั่นใครคะ
ว่าแปลกๆวะ
ไม่อยู่ไอเทคหรอครับ ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย <laughs> ปากกูตึงอยาก
โกโกโกบ้านใหญ่
ไหล
เออ
ไม่ทิ้งลายแต่เสียงเท้าดัก
อุ้ย
ทำไมรอบนี้ไม่มีน่าจะมีด้านนอกออกไปซ้ายน่าจะมีป่ะ
ไม้อยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โห
ครับเลย ไม่ทันอยู่ดี
ผมน่าจะแตกอะ
ออกซ้ายหรือขวาออกซ้ายไม่มีอะไรเล่นป่ะ แต่ว่ามีแผ่นหนึ่งไม่รู้นะ เข้าหน้าไปก่อนอย่างนี้
เอให้หมด
คลิกเลย ไอ้เหี้ยช็อตนั้นเขาฟุกเจอหรือว่า มันเจอจริงหรือว่า มันกรอบวะ ไอ้เหี้ย
โหได้เครื่องเดียวเองเหรอเพื่อน
ผมแค่พูด
โอ้โห
เล่นๆนะไอ้เหี้ยเจอจริงเลยนะ
เพื่อนใส่ perk เจ็บตลอดมาด้วย เนี่ยหยาบ
เนี่ยมันออกไปมันจะเจอคนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเราดูโปรไฟล์กัน มันออกไปมันเจอคนทุกครั้งไม่มีอะไรที่จะไม่เจอนะ ทำไมนั่นเจ็บวะดะ นั่นมันไล่เอด้าอยู่ ถ้าแอบแล้วยังเดินมาเจออีกชัวร์
เอ้า ไล่อีกคนนึงอยู่ไปเจออีกคนนึง ไปแบ่งเฟสไป
แอบให้หน่อยเดี๋ยวแอบให้หน่อยเดี๋ยวแอบให้หน่อยเดี๋ยว
แฟนสาวผม
เพราะว่าจะให้แอบให้เนี่ยรู้สึกมันแปลกๆ
ได้ครับได้ โอ้โห ไม่ได้ละ ไม้นี่ไม่เล่นไปแล้วด้วย
ดูในแมสอะ
เฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องอยู่
ไม่ดี
หือเจะอย่างนี้
ไม่ดี
ดูแท็บ โอ้โห
ผมว่าแปลกเว้ย
ไม่เป็นไรครับไกลเพื่อน อุ้ยเพื่อนแยกปัน อย่างนี้ผมว่ารอดได้นะเนี่ย ข่าวผมใช้ไปแล้วด้วย จริงๆแน่
เอาเหี้ยปล่อยมือติดสวิตช์
ไม่เครื่องเสร็จ
อ๋อเครื่องนี้ติดสวิตช์ด้วยมั้ย
เจอเพื่อนขวาบน
เครื่องหน้าบ้านเนี่ยจะเสร็จ ให้มันฮิว ให้มันฮิวให้เพื่อนฮิวน่าจะให้เพื่อนฮิว ให้เพื่อนฮิวแล้วรอเล่นเอง เพื่อนฮิวแล้วรอเล่นเองครับมีแทงหลังได้2ฮิตแทงหลังมาได้เล่นอีก
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เขาหาผมแน่เลย
ต้องฉีดแล้วฉีดเลยฉีดเรียกแม่งเลยให้มันมา เครื่องหน้าบ้านจะเสร็จปะเมื่อกี้ อย่าปล่อยมือนะเนี้ยขอร้องเพื่อน เพื่อนแม่งรอเลยว่ะ หน้าบ้านใหญ่จะเสร็จครับ นี่คือนี้จะเสร็จ
อ๋อดี
เหี้ย จะกลับเวลา
เซนดีจัด
จะกลับมาจังหวะเป๊ะอย่างนี้เลยเหรอวะ
น่าจะเห็นรอยผม
รู้หมด
เดี๋ยวเพื่อนปัดล่อไป โอ้โหอย่ามาโดนผมอีก
เอาวันใหญ่เลยแล้วยาวๆยาวๆ ไม่ต้องโดด
ยัดเกาพุง เขาเดจะลากใส่เพื่อน
เครื่องจะเสร็จเครื่องจะเสร็จไอ้เหี้ย
แย่ อ๋อเขาเดเขาจะใช้ม้าเหรอ เพื่อนมีเปิร์กนอน
แย่แต่อย่างงี้เครื่องเดียวเอง ต้องหิวให้เสร็จอ่ะยื้อได้ครับผมว่าถ้าหิวเสร็จอ่ะยื้อได้ ต้องฉีดไปฉีดก่อน ถ้าไปอุ้มเพื่อนที่นอนทำไงวะ นี่เครื่องนั้นจะเสร็จไม่เสร็จเหรอ
<laughs> โดนเพื่อนเล่นเปิร์กม้า ผมว่าปั่นบ้านใหญ่ดีกว่า ผมเข้าไปปั่นบ้านใหญ่ดีกว่า
ไอ้นั้นแอบเนียนมากนั้นแอบอยู่ก่อนหน้านี้นะ ไม่วิ่งเข้าเครื่องด้วยถ้าจะเห็นก็เห็นรอยวิ่งเพื่อมาเข้าเครื่องนี่แหละ ไม่ใช่ช็อตนี้มานี่เหรอ มันเล่น perk มาเหรอ มีกำเหรียญด้วยเหรอวะ
นั่นมี perk ลุก ติดบอลโลดอะ โคตรปั่น แต่ผมว่าน่าจะต้องไล่สุดบ้านใหญ่แล้วผมไปซ้ำขนุนดีกว่า
ผมว่ายังไงก็ต้องไล่แล้วนะไม่ใช่กลับมานี่นะซ้ำก่อนค่อยช่วยครับ แต่ตอนนั้นก็ต้องปั่นบ้านใหญ่ต่อ
หึกลับมา
ทำอะไรเพื่อนไม่ได้ ไอ้เหี้ย เพื่อนโคตรปั่นเลยสัตว์ ต้องฝืนแล้วจากนี้ ไอ้นั้นลุงก็ปั่นเครื่องนั้น ปั่นคนละเครื่องแม่งเลยเอาสามเครื่องเอามึงจะโซนเครื่องไหนเอาดิเอา จะโซนเครื่องไหนเอาอ่ะ อันนั้นลุกขึ้นมาแล้ว
ฆาตกรแพ้แล้ว โดนตัวเดียวป่วนจบ
เหี้ยโดนในเซตเปิร์กหมาอยู่เลยว่ะอยู่กึกเลยสัตว์ เพิ่มความไว้ให้กับเพื่อนไว้อีกไป ประตูบ้านฟ้า
เอ้ยผมตายแทน มาไม่
อีบ้านอยู่ไหนเอด้าเปิดอยู่ ซ้ายบนเหรอ อ๋อนู่นไง ตรงเครื่องเมื่อกี้เลย ตรงนี้เพื่อนนอน
โชคดีเพื่อนเจอกัน
มันเก่งแต่ timing มันดีวะ ผมไม่โปรหรอกมันนะ timing คงดีเฉย
ไปแล้ว คิดว่าจะไม่รอด สวย
ดูโปรไฟล์หน่อยมันจีน
คนจีน อุ้ยเพื่อนลงเบสเมนต์
มันก็ลงมาด้วยคอยดูนะ นี่อ่ะ
ลงมา <laughs>
report ให้หน่อยลอง report ให้หน่อยตัวเนี้ย
ได้ครับได้
แม่งแปลกจริงนะ
ไม่มีเสียงร้องด้วย เพื่อนไม่มีเสียงร้องนะ
ใช่
แค้นเพื่อนจัดเลยอ่ะ <laughs> ดูดิ
ดีไม่ดีล่อด้วยเนี่ยแม่งขึ้นไปมีกำเหรียญอีกวิ่งขึ้นไปไม่โดนตีแล้วติดไอ้นี่อีก มันไม่ประตูอยู่นู่นนี่หว่า
ใช่ใช่ ประตูอยู่ไกลมาก ค่อยๆไปเพื่อนค่อยๆไป กูเปิร์กนี่กวนเหมือนกันนะครับผมว่า เซตเนี่ย
ไม่เจอนี่ตัวเดียวเลยป่วนอ่ะ
ใช่ พลิกเลย
มันดิ้นแรงขนาดไม่ไปไม่ถึงเสาเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
<laughs> ไปแล้ว
ไปเลยแล้วกัน
โหมันหนืด เจอกันเฮ้ยหลุมวะเสียงหลุม
ท่อไซมึงได้ยินท่อไหมอ๋ อมันไปเป็นท่อนี่หว่า
โอ้จบ อะ ตายไม่รอด แต่ผมอยากดู perk กันมากเลย
เสาขาวสวิตอะ ลูน
อ่ะ รูน ดาบีหรือเปล่า
ไอช็อตที่เราแอบอยู่ที่มันขึ้นมาจาก basement บ้านฟ้า ที่พูดเล่นๆนะว่าเจอเราไอ้เหี้ยเจอจริงมันจึงแบบไอ้นี่เกิน
คือไม้ไว นอนแดงอะ นี่ perk มองเลย โหดจัดเซนดีเวอร์
ฝากช่องทาง stream หน่อยมีไหม
เออเป็น TikTok ครับชื่อเซฟวินเนอร์นะครับ
เดี๋ยวส่งช่องไหม
มีแค่ที่เดียว
ส่งช่องไหมพี่ด้วยในดิส
ได้ครับได้ได้
คนต่อไปที่อยากให้มาคือใครไม่จำเป็นต้องซอสก็ได้ไม่จำเป็นต้องทีมเราทีมอื่นก็ได้ที่เราอยากจะให้มา
อืมผมเอาเป็นสแลปปี้แล้วกันครับพี่เอก
โอเคโอเคบอกมานะพี่ทักดีพี่มาหน่อย
ครับขอ ได้ครับได้ขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับผมครับเจอกัน
ครับผมครับ
ครับก็เดี๋ยวผมแปะช่องน้องไว้ในดิสในใต้คอมเมนต์แล้วกันไอ้ใน คำอธิบายอ่ะเดี๋ยวผมแตะช่องน้องน้องว่าเตรียมเป็น TikTok นะ ฝากช่องน้องหน่อยเป็นนักแข่งแบบทีมหน้าใหม่เลยอ่ะแต่เล่นดีครับแต่เล่นดีเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย